ชีวิต ป้า
สองชีวิตมึงเหนื่อยมึงเนี่ย
เอากูอะอยากโดนอะ
สองชีวิตอะพี่
อยากโดนกระทืบอะอยากโดนกระทืบอะ
ไม่เล่นหรอก
มึงอย่าเบียวเก้าชีวิตเชี่ยอะไร
เอออีโรนไอ้สัตว์
กูด่ามึงไงเด็กเชี่ย
มาเดี๋ยวกูบินก่อนเดี๋ยวมึงรู้เรื่อง
ใครวะด่าใครวะ
ชนตะกุยเลยอ่ะชนตะกุยเลยอ่ะไปไหนอ่ะชนทำไมอ่ะ ชนทำเชี่ยอะไรอ่ะ ชนทำไมมึงรอดิเออ
เอ้ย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 พ่อมึงตายเด็กเฮีย แม่งตายดิ ยิงลูกเลย อย่าพองตาย กำจัดไอ้พวกเบียวนะครับ วันนี้เจออะไรเด็กเข้าเส้น แม่งไปไหนวะเฮียกำลังมันเลย เหมือนแล้วเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่รถมันด้วย ไม่เหมือนที่นี่แม่งเลือนจัดเลยเนี่ยกูเห็นก็เข้ามาแม่งด่ากันแหลกเลย ไอ้เฮียซัมเมอร์โฮเราก็ต้องมันกันหน่อยวะ มามันกันหน่อยเว้ย มาจวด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 กันดีกว่า แล้วคืนนี้จอร์จจะเบียวไหมไม่รู้เว้ย สวัสดีทุกคนนะครับ ชิคกี้ไดโดเอลิบอยซาชาชา ชอบจริงเลยเฮียเมืองแบบเนี้ย จูรั่นแม่สุดเลย เสียงเหี้ยวะไอ้สัส เสียงข้างในเมืองเหรอ พี่ครับสวัสดีครับ
ว่าไงพี่ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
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 ครับผม
พี่ใช่คนดังใน TikTok ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
โอเค
เบิกรถอะไรพวก วันนี้เรามาเล่นเมืองตัวเบียวนะครับเป็นเมืองเปิดใหม่นะครับผมไม่รู้เมืองอะไรนะครับผมเข้ามาเดินเล่นเฉยๆนะครับแล้วผมก็เจอพวกอาลงอลินะครับแบบว่าห้าวโดดเลยนะครับห้าวแบบสันโดดเลยนะครับผมอ่า เราก็จะตามล่าแม่งกันต่อไปนะครับอ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับเจอใครกูก็เอาหมดนะครับตอนนี้แองเอ้ยเฮีย เฮ้ยชิบหายแล้วครับไอ้เฮียเหมือนท่าทางท่าทีไม่ค่อยดีครับ อะไรนะครับ
ไม่น่าใช่
ขอโทษเฮียกระทืบหน้าให้ไอ้สัตว์
พ่อมึงไงลูก
พ่อมึงไงเด็กเฮียแม่งตายไงควายเฮียแม่งก็ตายเฮีย แม่งตายควายลูกชู วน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  แม่งตายควายแม่งตายแม่งตายไหลเด็กเฮียแม่งตาย บอกแล้วสังคมมันเป็นอย่างนี้ครับนะอย่าอย่าอย่ามาเป็นโทษเกมนะครับ สังคมมันเป็นอย่างนี้ครับ สังคมเกมนะไม่เกี่ยวข้างนอกครับสังคมเกมก็เถื่อนๆหน่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกคน รวยไปอะไรเหี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พ่องตายไอ้เหี้ย เหี้ยเป็นไรกูไอ้สัตว์ ควายสไนด์เหี้ยพ่องเลยเหี้ยพวกแก๊งสไนด์เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยรวยใช่ป่ะล่ะสไนด์ไอ้เหี้ยลอยเหี้ยอะไรอ่ะสไนด์แบบกระจอกอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจัดการพวกสไนด์กูหน่อยไอ้พวกเดี๋ยวมันจะเอารถมาชนกูโอเคโอเค สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนไว้ อันนี้ใช่เมืองที่แก๊งซีอุยป่ะครับไม่รู้เลย จอร์จจะไม่รู้เลยแก๊งซีอุยไหน เดี๋ยวไอ้พวกลูกแง่แม่งก็ไปแจ้งแอดแล้วครับว่าไอ้เหี้ยนี่ด่าพ่อผมครับพี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งด่าพ่อผมครับช่วยด้วยครับ เรามาเล่นเกมต้องเล่นให้สนุกนะฮะถ้าเรามาเล่นเกมแล้วเราเล่นไม่สนุกมันก็จะไม่ใช่เกมครับทุกคนจริงไหมใช่ครับนะเราก็เล่นให้สนุกนะแม่งตายไอ้เหี้ย ห้องตายยังอะ นะครับเราก็ต้องเล่นให้สนุกอะ ไอ้เหี้ยนั่นแหละครับที่เป็นปากเสียงกับผมครับ จอร์จลูกน้องเยอะจัดไม่หรอกมีแต่พวกพ้องนั่นแหละพวก เมืองเลยอะเข้ามาเลยน้องเมืองเมืองมันเปิดใหม่เว้ยมันเป็นเมืองอะไรไม่รู้เว้ยมันมีให้กดรับรับบริซีอยู่ เองเข้ามาปุ๊บใจเองจิ้มเลยเลยเองก็เข้ามาเลย เองรู้ป่าวว่าพี่เจอพี่เจออันนี้ไปแล้วด้วยเว้ยพวกเก่าๆอะ ไอ้เหี้ยรวมตัวเบียวเลยเลยเมืองเนี้ย <coughs> พวกมึงพวกมึงรีบมาเบียวเลย รีบมาเบียวเลยไอ้เหี้ย เกมปิดยังจอร์ดไม่รู้อ่ะผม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 ไม่รู้เลยว่าเกมมันปิดยังครับแต่ที่รู้ว่าไอ้เหี้ย แม่งมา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 ใช่ปะ แม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ ผมผมว่าแม่งมาว่ะ ควายเหี้ยเด็กเหี้ย มึงอะมึงไอ้ควายลูกชูไอ้เด็กเหี้ยแม่งตายลูกหลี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 เอาลูกหลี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 ไอ้ลูกหลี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 เอาลูกหลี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 เอาลูกหลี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 แม่งตายไงควายเหี้ยกูแม่งตายไงแม่งตายไงลูกเหี้ยลูกชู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 เหี้ยหัวร้อน ลูกชูลูกชูลูกชูไอ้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 ลูกชูลูกชูไอ้ลูกชูลูกชูไอ้ลูกชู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  ลูกชูลูกชูไอ้ลูกชูลูกชูลูกชูไอ้ลูกชูลูกชูมีปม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 ไอ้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 แม่มึงไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยแต่โดนได้เหี้ยเราโดนโดนเงียบเลยเอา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 เออเลยแกเออเลยเอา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 เงี้ยหับพ่อมึงไงแต่ไปพูดต่ออะไรเด็กเหี้ยเอาเอาเอาพูดต่อดีเหี้ยเอาไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยเบียวลงลงแม่มาไอ้เหี้ยกูจะลงเหี้ยกูจะลงไปลงแขกแม่มากูจะลงแขกแม่มึงไอ้เหี้ยอ้อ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 แม่มึงโดนกูลงแขกไอ้เหี้ยแม่มึงโดนกูลงแขกอ้อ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 แม่มึงโดนกูลงแขกแม่มึงโดนกูลงแขกอ้อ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 แม่มึงโดนกูลงแขกโอ๊ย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 ไอ้จอเจ็บจังเลยโอ๊ยจอเจ็บเลยไอ้จอเจ็บจังเลยอืมไอ้เหี้ยไม่พูดต่อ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 อะไรเหี้ยเบียวไม่พูดต่ออะไรเอาเลย ไม่พูดต่อไม่ พูดต่ออะไรเด็กเหี้ยควายเหี้ยพ่อไงลูกก็เลยเหี้ยเด็กเหี้ยวายขักทูขักทูขักทูแม่ก็ตายเด็กเหี้ยแม่ตายว่ายบอย เอาแม่มาตายแม่มาตายแม่มาตายแม่ตายเหี้ยเบียวแม่มาตายควายแม่แม่มาตายเด็กเหี้ยแม่มาตายควายเหี้ยแม่มาตายเหี้ยเด็กเหี้ย เอาโรเมก็โลมาเดก็โลมาเดก็โลมาเดอาโลมาเดก็โลมาเดอาเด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 อาเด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  เอาแม่งดิเอาแม่งดิพวกเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิพวกเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ใครพวกมึง
เย้ควายใครใครพวกมึงแหละใครพวกมึงแล้วกูพ่อมึงไงกูพ่อมึงไงเด็กเหี้ยกูพ่อมึงอะกูพ่อมึงไงสัตว์กูพ่อมึงไงโยโยโย โยไอเด็กเชียเย่เย่เชียเด็กเชียเชียเด็กเชียเชียเด็กเชีย เชีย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  มึงจะชนหาพ่อมึงก็ช่วยกูดิเหี้ย ควายโง่เหี้ยพ่อมึงโง่พ่อมึงโง่เจอกูบดไอ้ควายพ่อมึงโง่พ่อมึงโง่เจอกูบดไอ้ควายพ่อมึงโง่เหี้ยพ่อมึงโง่เหี้ยเออแม่มึงไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยแม่แม่งเออไอ้ควาย สวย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  เอาแม่งดิเอาแม่งดิ เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งชนเลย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  นัวนัวนัวไอ้สัตว์เนี่ย จี ที เอ วี ของจริงครับ จี ที เอ วี ของจริงครับต้องอย่างนี้นะครับนะไม่ใช่เล่นแบบโลพ่อโลแม่โลลูกนะครับ จี ที เอ อย่างนี้นะครับ แม่งตายเลยควายเฮียเจอกูฟิวชั่นในสัตว์กับรถยนต์ไหนเฮียไหวไปสัตว์เฮียไหวไปเฮียมึงจะให้กูลั่นพ่อมึงนะเนี่ยแม่งไม่ไหวอะกูแม่งไม่ไหวอะกูแม่งไม่ไหวอะกูเว้ยเฮียงอกเฮียตัดไอสัตว์ทำสีผมให้แม่งเลยควายเฮียหมาชิสุไอเฮียไอเฮียหมาชิสุไอควายไอเฮียโง่ควายมาดิลั่นกับกูไปสัตว์มาดิเฮียมาดิควายเฮียงอกควายเฮียมาดิสัตว์เฮียมาดิเฮีย มาดิเฮียมาดิสัตว์ฟิวชั่นกับแม่งเลยสัตว์เฮียไอเฮียพวกแก๊งชิววายควายโง่เฮียมาดิมาดิเฮียลั่นพ่อลั่นแม่เด็กเฮียควายลูกกะหรี่เฮียมาดิเฮียอะโลโลโลแม่งไม่ไหวอะแม่งไม่ไหวอะอะไรอะไรเป็นไรอะไอ้เฮียพูดอะไรไม่ได้ก็แบะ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 พ่อมึงไงเด็กเฮีย เว้ยมัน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 เว้ย ไม่ไหวอะไว้เฮียไม่ไหวอ่ะไอ้สัตว์เอาหน่อยดิเฮียโอ้ไม่ลั่นเลยว่ะเฮียแก๊งสวายเฮียแก๊งกระจอกไอ้เฮียแก๊งกระจอกควายไม่ลั่นเลยอ่ะไม่ลั่นเลยอ่ะแก๊งกระจอกอ่ะอุ้ยไม่ลั่นเลยอ่ะวายวายวายเก่งจะป่าเฮียเก่งจะป่าไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเก่งจะป่าเก่งจะป่าตัวเองหรือเปล่าเก่งตัวเองหรือเปล่าพองตายเด็กเฮียเอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ควายเฮียโง่ มึงจะชนทำไมเล่า
ดีมจอดีตัดโกตี
เอาไอ้เหี้ยอะไรอะไรเอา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 จอดพ่อมาเด็กเหี้ยแม่งตายเด็กควายเอาตัวไปเด็กเหี้ยลูกชูไอ้ควายเด็กเหี้ยมาดิ เหี้ยแม่งตายตามหาแม่งเลยเด็กเหี้ยควายเหี้ยพ่อตายเลยควายเหี้ยช้างเปลือกเด็กเหี้ยแม่งตาย อะไรวะ ไอ้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมเอ้ยลิงมาเว้ยลิงมาเว้ยเอ้ยเบิกรถเลยลิงเบิกรถเลยเบิกรถเลย <laughs> ควายเฮียมาดิสัตว์ลั่นเหรอเฮีย มึงลั่นเหรอมึงลั่นเหรอมาดิ <coughs> ไอ้ลิงลิงเบิกรถเลย งอมดิพวกแม่งงอมดิเฮีย สัตว์เจอกูด่าว่าชีวว่าสุนพันน่ะกินน้ำแบบ อ่า กลับแลนด์ไว้กลับแลนด์ไว้
โอ้เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเลือนน่ะเลือนน่ะเฮ้ยไม่เลือนน่ะเฮ้ยไม่เลือนน่ะ เฮ้ยเออมึงชนคนไหมอ่ะเฮ้ยเลือนครับเลือนครับแอดครับมันเลือนครับ อะไรอ่ะเฮ้ยมันเลือนครับมันเลือนพ่อตายควายลูกกะหรี่เหี้ยแม่งตายไม่เด็กเหี้ยควายลูกกะหรี่ควายเหี้ยควายเหี้ยโง่เหี้ยโง่ควายเหี้ยเจ้าใช่ไหมสัตว์เจ้าใช่ไหมเหี้ยแม่งตายควายพวกเหี้ยแม่งตายเด็กเหี้ย แม่งตายทั้งแลนเลยเหี้ยแม่งตายทั้งแลนเลยควายเหี้ยลูกชูไอ้ควายเหี้ยแม่งตายทั้งแลนเลยควายเหี้ยแม่งตายทั้งแลนเลยเหี้ย Come on, let's go here, here man. <laughs> ตามเลยลูกชูไอ้เหี้ยตามมา สัตว์ เหี้ย มึงนอนมึงนอนเต็มอิ่มด้วย
เหี้ยฟ้าถอยดิ
ฮัลโหลเมื่อกี้เราทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็มันเลี้ยงใส่ผมก่อนนะพี่
หมอเอ้ย
มันเลี้ยงใส่ผมก่อนนะพี่
เหี้ยอยู่ดีมาด่ากูเด็กเหี้ย
แหนควายเหี้ยมึงฟอร์มฟอร์มลูกผู้ดีนะมึงอะไอ้ควายตอแหลแม่งไอ้เหี้ยแม่งมาตอแหลควายเหี้ยมาด่ากูก่อนไอ้โง่ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ลูกชูไอ้ควายเหี้ยหัวจุกไอ้สัตว์มึงก็เป็นนกหัวจุกเลยควายเหี้ยเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เด็กเหี้ย อะไร
แอดมินแอดมิน
ช่างแม่งดิเหี้ยกูด่าให้ด้วยไปเลย
เออมึงด่าดิด่าดิ
ไม่มันได้แค่ใบเหลือง
เออนั่นแหละใบเหลืองมา toxic
โอ้โหเหี้ย toxic เหี้ยมึงไม่ดูพวกเหี้ยเลยแม่งกระด่ากูเหมือนกันไอ้เหี้ย ขำพ่อมึงไง
มีอาวุธยังมีอาวุธยัง
แหมแกล้งตีเนียนเลยนะมึงอะ
เอ๊ คุยแทงไม่ได้
มึงมันโง่เหมือนควายไงเหี้ยใครจะแทงมึงได้ลูกกะหรี่ เฮียรั่วว่ะเฮียเกมแม่งมันดีว่ะเฮีย มันมันด่ามันด่ากูก่อนไอ้เฮีย งั้นกูคงจะด่ามันละ <coughs> ตอนแรกกูเบื่อไปชนมันเว้ยสองตัวนั้นน่ะ ชนมันปุ๊บไอ้เฮียมันบอกอ่ะไอ้เฮียเออมึงชนอะไร เออสักพักแม่งก็ลั่นกูก่อนเลยกูก็เลยลั่นแม่งกลับ อันหนึ่ง กูดูอะไรแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องรีไลท์ว่ะ <coughs> คันนี้แม่งกากที่ผายเลยเฮีย ปาเราไปด้วยกันดีกว่า มีคนมาพวกขึ้นเลยเอ็โดนชน สวย
ไปไหนดิพี่
โอ้ยเฮียพวกกูมาไปลั่นแม่งดิ
ไม่ทันอ่ะโอ้
ไปลั่นแม่งดิเฮียแม่งกวนตีนกู
แป๊บนะใส่โค้ดก่อน
ได้ได้ได้
มันลั่นพี่ก่อนเหรอ
ผมมันลั่นกูก่อนเฮียกูลั่นแม่งกลับนะ <laughs> รัว รัวจัด
เดี๋ยวจัดให้จึกๆอ่ะ
อะไรอะไร Let's go มันอยู่ไหนกันไม่รู้ว่ะไอ้พวกเชี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าแม่งไปไหนกัน เฮ้ยไปแลนกลางดีกว่าปะ ไอ้โจ๊กโจ๊กเราไปแลนกลางดีกว่า อ๋อไอ้เหี้ย ขึ้นมาทำเหี้ยที่เนี่ย แลนกลางแลนกลางพวก <coughs> สวัสดีครับพี่เฟอร์รี่สวัสดีครับ พวกพวกมันอยู่แลนม่วงเหรอ เฮ้ยไปแลนม่วงไปแลนม่วงเว้ยมีมีคนบอกให้อยู่แลนม่วง เอาแม่งดิเฮียแม่งดิ <coughs> ฮะฮะเฮ้ยเดี๋ยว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  Yeah, let's go man, let's go man. จอห์นซีนาอุ้ย สับพ่อตายซีน่าเฮียบึ้มเลยอะ ก็คือว่ามันลั่นผมก่อนนะครับผมก็เลยต้องลั่นกลับนะครับอ่าไม่มีอะไรมากนะครับไหนว่าแลนม่วงแลนม่วงเฮียอะไรไหนว่าแลนม่วงไหนวะกูไม่เห็นจะมีใครเลย
ไหนวะ
บาแลนกลางไปเฮียไปโอ้ไอ้เฮีย
คีคีแท็กคนนี้ใครอ่ะ นั่งไปด้วยเด็
น่าน่าจะพวกเรานะ พวกเราพวกเราอะ
อ่ะคันคันนี้ด้วย
<coughs> โร test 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 อันนี้ใครวะเนี่ย
พวกเราเลย
โอเค พวกเราแหละใช่แหละเฮีย ทรงนี้ไม่ได้ไม่น่ามีใครหรอกไอสัตว์ไอพวกเสื้อสีขาวๆกางเกงยีนอ่ะเฮียบอกให้ว่าแก๊งพวกกูหมด ตอนมีคนถามเอารถไหม <coughs> เอาคันนี้ก็ได้พวกอ๋ออันนี้คืออันนี้คือเอารถมาให้ใช่ไหม
โหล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 
เอ็งเอารถมาให้เหรอ
ไม่
ไม่ครับพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาตกลงตกลงคือมึงจะ
มาเข้าแก๊งครับ
งั้นมึงก็ไปด่าพวกเหี้ยนั่นน่ะไปเดี๋ยวปะ
ผมจะมาเข้าแก๊งครับ
มา
ลั่นกันดีกว่า
มาเราไปไล่กันดีกว่าพี่แบบนี้
อุ้ย
เหี้ยเราแม่งวะ
ยาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยมันมันมันไม่ค่อยเต็มเลยพอๆกับพ่อแม่งอะตอนหนุ่มๆอะแม่งตายเลยควายลูกกะหรี่เหี้ยพ่อตายควายเหี้ยโง่ ไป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 กลาดกลางดีกว่า วู้ไม่ก็โอแช่โอแช่ ดีพวกดีพวกดีพวกพ่อตายไอ้เหี้ย
อยู่อยู่อยู่แก๊งเดียวกันอยู่แก๊งเดียวกัน
อะไรฮะอ๋ออยู่อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
แรงแรงอยู่กันแรงอยู่คันนั้นน่ะ
โอเคไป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 
รันแม่งเลยได้หมดได้หมดละ โอ้อะไรกันเนี่ย
ไหนวะ
ไอสัตว์เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นวุ่นวายชาวด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมันคือแก๊งชุดเกราะเว้ย ไอ้ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนพวกซ่อมรถก่อน มันมันคือแก๊งชุดเกราะสีดำเว้ย
ไปด้วยจอร์จผมอยากไปด้วยจอร์จ
กูอยากได้คันนั้นวาแรงปะ
แรง
ไป
อ๋อไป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 ด้วยไปไป ไม่ได้
จะไปข้างไหนแน่เนี่ยอ่ะ
อันนี้แหละ
ขึ้นมาขึ้นมาจบ ไอ้เหี้ยติดแม่งไปไหนวะ ว่ามันไปซ่อมไฟแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
น่าจะใช่มั้งพี่ แต่มันมันได้ toxic เฉยๆเหรอที่มันโดนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะเขาบอกว่า toxic toxic ใบเหลือง เมืองนี้ดีเลย
ด่า
toxic ใบเหลือง
ด่าด่าพ่อ toxic ใบเหลือง
ดีว่ะ
เต็มบุกเว้ย
ไอ้เหี้ยกูมาผิดทางอาจารย์ <coughs> ไอ้เหี้ยมันมันลั่นกูก่อนเว้ย
ใช่เหรอ
เออมันลั่นกูก่อนตอนแรกกูตอนแรกกูวิ่งแกล้งๆไปชนมันเว้ยอยู่ดีอยู่ดีมันลั่นกูมาเว้ย เนี่ยกูว่าเดี๋ยวกูว่าพวกแม่งอยู่ในนี้แหละ แต่มันเข้าไม่ได้อะ
ที่เราไปด่ามันอะ
อย่าอย่าเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวมันออกไม่ได้
พวกไหนวะนะ ไม่น่าอยู่ปะ
ใครเป็นชนมาเนี่ย
เจนพวกเจนพวกเจน เฮ้ยมันจะชนตำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยชนอะไรมึงพวกพวกไหนเนี่ย
สัตว์ไม่น่าใช่พวกเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยพ่องตายเด็กเหี้ยสัตว์โหล
ลูกกะหรี่นะมึงไอ้สัตว์
โคตร จี ที เอ อะไรเหี้ย มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วนี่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 ความมันอยู่ตรงนี้ความความมันอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมึงจะตีกันหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยทรงแอคแกงได้สัตว์
เออเปลี่ยน อุ้มผมไปด้วยพี่อุ้มผมไปด้วยอุ้มผมไปด้วย
มันงงมันงง
พี่อย่าขับรถ
มึงขับตีน้องคนละคันเลยพวกไปไปไปกันเยอะๆเฮ้ยมันมา
โอเค
มันมามันมาขึ้น
โอเคโอเค ไปพี่ไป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 
ว้าวเชี่ย เฮ้ยเจนเจน
ลืมล็อกเข็มขัดมันไม่แจ้งเตือนอ่ะ
เหี้ยแม่งไปไหนกันวะ เอาบ้าไอ้เหี้ย
สายสายแม่งสุดอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย รันมัวมาเลยเหี้ย
รันแม่งหมดอ่ะ ไปไป
ว้าวว้าวเหี้ยเหี้ยแก๊งโง่ๆควายเหี้ยเลิกเล่นแก๊งอะไอ้โง่
พี่พี่พี่ได้แบบความมันเต็มสูบไหม
เออเอาเลย
พี่ลงดิ
ลงเหรอ
พี่ลงลงไปตรงวงวงเขียวอ่ะ
อ่ะไงต่อ
วิ่งเข้าไปใส่แม่งเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยบุเราใส่แม่งเลยเหี้ย เอาเหี้ยไปใส่อ่ะ เอาเหี้ยไปใส่แม่ง
ปากไว้ทำอะไรอ่ะพี่
เอาพี่ปากเหรอได้ดิ เฮ้ยสัตว์มองเหี้ยอะไรควายเหี้ย
อะไรเหี้ยกูเล่นแม่ง
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเหี้ยเอาแม่งดิสัตว์เอาแม่งดิเหี้ยเอาแม่งดิเฮ้ยกระทืบแม่งเฮ้ยเฮ้ยกูมาเล่นวงอ่ะเอา
เหี้ย
เอาแกไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเอา เอาเอามึงจะแทง
พี่จอร์จชุบชุบชุบ
คติประจำใจจอร์จกูด่าคนอื่นได้แต่คนอื่นห้ามด่ากู
ไอ้ข้าวข้าว
เป็นพ่อไงลูกกะหรี่เหี้ย
ไอ้ยี่จอร์จอย่าเลือก
กูไอ้สัตว์พ่อไงลูก
เฮ้ยใครแม่งแทงกูไอ้เหี้ยแม่งตายเอาไว้คนตัวแทงกูแม่งตายเอาไว้ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะตีหาพ่อมึงมึงตีพ่อมึงทำไมเด็กเหี้ยมึงตีพ่อมึงทำไมไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกลูกชูไอ้เหี้ยมึงแทงหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกน้ำเงินนี่มึงจะแอคทำเหี้ยอะไร
แม่งตาย
เหี้ยแกน้ำเงินมึงจะแอคทำเหี้ยอะไรควายเด็กเหี้ยแอคทำเหี้ยอะไรมึงแอคทำเหี้ยอะไรมึงแอคหาพ่อมึงเหรอไอ้ควายพวกโง่
มึงไม่ดึงควายลูกกะหรี่สัตว์
แม่งแบนกูเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็พิมพ์จังเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะอะ อะมาเป็นมึงไปแดกของพ่อมึงนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ <laughs> กูจะหลุดไอ้สัตว์